ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในที่สุดแล้วก็กำลังจะกลับมาเดินหน้าได้อีกครั้งในเดือนเมษายนก่อนที่จะย้ายเข้าสู่ภพลาภะโชคลาภความสำเร็จกันอีกรอบเอาล่ะสำหรับใครนะคะที่ดวงยังไม่ปังไม่เฮงไม่สมหวังกับเขาสักทีเมษายนนี้ก็จะเป็นโอกาสที่คุณนั้นจะมีโชคดีจะมีลาภผลหมุนวนกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะส่วนดาวอังคารที่โคจรออกจากตำแหน่งการเงินนั้นในข้อดีก็แปลว่าดวงการเงินของชาวพฤษภจะไม่วินาศเสียหายอีกต่อไปนับจากนี้ลาภผลเงินทองจะคล่องมือมากกว่าเก่าและเนื่องเพราะบรรดาดวงดาวทั้งหลายก็ยังโคจรอยู่ในภพลาภะตรงนี้ก็ย่อมจะหนุนนำให้ชาวพฤษภนั้นจะยังเป็นลัคนาราศีที่มีเกณฑ์มีโอกาสจะได้ขึ้นแท่นเศรษฐีคนใหม่จะได้รับทรัพย์รับของใหญ่ๆต้อนรับวันสงกรานต์นี้นะคะส่วนดาวดวงอื่นๆที่โคจรเคลื่อนย้ายราศีนั้นจะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภคุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือนมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาวเช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะช่องเลขมงคลและคลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนเมษายนปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภหรือหากท่านใดนะคะที่คุณไม่ทราบลัคนาของตัวเองไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอนคุณก็สามารถที่จะใช้ราศีพฤษภรับฟังคำพยากรณ์ได้นะคะและสำหรับช anel ของแม่หมอนั้นนะคะแม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตาและก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะคะ เอาล่ะชาวพฤษภคะก่อนอื่นแม่หมอจะขอเริ่มต้นที่ดาวพุธก่อนนะคะเนื่องเพราะว่าในช่วงนี้เนาะที่แม่หมอลงคลิปนั้นดาวพุธจะยังโคจรมนโคจรผิดปกติอยู่ค่ะและพอดวงดาวเข้าไปโคจรอยู่ในบ้านของดาวคู่ศัตรูก็แปลว่าตัวของชาวพฤษภนะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนี้ คุณอาจจะต้องระมัดระวังเนาะในเรื่องของการเจรจาการสื่อสาร ข้อตกลงต่างๆที่จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้อาจจะมีเรื่องของการดีเลย์เลื่อนช้าออกไป เงินทองก้อนใดที่คุณรออยู่นั้น ก็เรียกว่าจะมาช้ากันสักหน่อยนะคะ แต่เมื่อพ้นวันที่ 5 เมษายนไปแล้ว ในที่สุดดาวการเงินของคุณก็จะกลับมาโคจรเดินหน้าได้แบบปกติอีกครั้ง และก็เมื่อถึงวันที่ 11 เมษายน ดาวพุธจะยกออกจากดาวเสาร์และตรงนี้ก็จะทำให้ความทุกข์ความเครียดนะคะ หรือว่าปัญหาทางการเงินของคุณจะคลี่คลายได้มากขึ้น และสำหรับดาวพุธนะคะ จะไปเข้าคู่กับดาวศุกร์ในราศีมีน เป็นอสีติธาตุเป็นคู่ธาตุชั้นหนึ่งอีกรอบนะคะ จึงส่งผลที่ดีเนาะเกี่ยวกับความราบรื่นความสะดวกสบายในเรื่องของเงินทองนะคะ ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยต่างๆ เอาล่ะบางคนนะคะ ก็จะมีบรรยากาศของการเฉลิมฉลองงานเลี้ยงงานสังสรรค์เข้ามาและก็นับว่าตั้งแต่ 11 เมษายนไปแล้ว จะเป็นจังหวะที่โชคลาภเงินทองของคุณจะมีความโดดเด่นนะคะ คือถ้าหากเราได้ฟังคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ชาวพฤษภก็อาจจะรู้แล้วเนาะว่าดาวพุธได้ย้ายเข้าสู่ราศีมีนมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ เพียงแต่เขาโคจรไปไม่ถึงองศาที่ให้คุณกับดวงชะตานะคะ แล้วก็ถอยกลับสู่ราศีกุมอีกครั้ง ดังนั้นค่ะการย้ายเข้าสู่ราศีมีนอีกครั้งในรอบนี้เนาะก็เหมือนเป็นการเก็บตกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มีโชคดีไม่ได้รับลาภผลนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะได้รับกันในช่วงวันที่ 11 เมษาไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะคะเอาล่ะสิ่งที่จะส่งผลดีกับเงินทองผลประโยชน์ของชาวพฤษภอีกประการนั้นก็คือดาวอังคารนะคะ ที่กำลังจะย้ายออกจากราศีมิถุนในวันที่ 1 เมษายนค่ะทำให้ความวินาศเสียหายในเรือนการเงินของเจ้าชะตาจะลดลงไป แต่ทีนี้ค่ะปรากฏว่าดาวอังคารเขาก็จะย้ายไปอยู่ใน ตำแหน่งสหัชชะเพื่อนฝูงสังคมแทนนะคะตรงนี้ชาวพฤษภเองก็จะต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับการคบหาสมาคมนะคะ การที่คุณจะไปทะเลาะผิดใจกับเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด รวมไปถึงนะคะ ในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาทางธุรกิจก็มีเกณฑ์จะไม่ได้ดังใจ อาจจะไม่ทำตามข้อตกลงจนเกิดข้อขัดแย้ง มีความไม่ลงรอยกันได้นะคะ จากนั้นค่ะชาวพฤษภในวันที่ 14 เมษายนดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งวินาศในดวงชะตา เอาล่ะในข้อดีนะคะแม่หมอก็มองว่าชาวพฤษภมีโอกาสนะคะที่จะได้พาครอบครัวพาคนที่บ้านนะคะไปเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าจะได้ร่วมกันไปทำบุญในช่วงวันสงกรานต์ก็ได้ค่ะแต่ข้อเสียก็มีนะคะดาวอาทิตย์เนาะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุก็แปลว่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยจะเกิดความเสียหายเจ้าชะตาจะต้องระวังขโมยจะขึ้นบ้านหรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะจะชำรุดจะพังและคุณจะต้องระวังเกี่ยวกับไฟไหม้กันให้ดีนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเมษายนนี้จะเป็นเดือนแห่งลาภผลจะเป็นเดือนแห่งความสุขความสมหวังความสำเร็จของชาวพฤษภอย่างไม่ต้องสงสัยเนื่องเพราะว่าคุณมีดาวหลายดวงนะคะไปชุมนุมกันในภพลาภะแม่หมอจึงมองว่าต่อให้คุณเป็นคนที่พื้นดวงเดิมอาจจะไม่ดีแต่ก็จะต้องมีดาวสักดวงนะคะที่จะมอบโอกาสมอบความโชคดีให้เกิดกับคุณนะคะส่วนใครที่เป็นคนดวงดีดวงเฮงอยู่แล้วนะคะก็ถือว่าดวงดาวทั้งหลายนั้นจะช่วยหนุนส่งให้คุณมีความโดดเด่นมากขึ้นไปอีกเรียกว่าโอกาสแห่งความสำเร็จนะคะจะได้รับในสิ่งที่รอคอยนะคะหรือว่าจะได้ลาภลอยได้เงินกันแบบไม่คาดฝันก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายราศีนะคะเอาล่ะก็ไม่แน่เหมือนกันเนาะชาวพฤษภว่าเมษายนนี้เศรษฐีคนใหม่นะคะคนที่จะร่ำรวยนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ในด้านการงานสำหรับดาวพุธที่โคจรในเรือนการงานนั้นนะคะในช่วงต้นเดือนจะโคจรผิดปกติค่ะก็ทำให้ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมต่อเนื่องไปจนถึงช่วงต้นเดือนเมษายนภาระการงานของคุณนะคะอาจจะมีความล่าช้าเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของประเด็นเอกสารสัญญาข้อตกลงรวมไปถึงการเจรจาต่างๆนะคะหลายคนนะคะก็จะต้องคุยกันอยู่หลายรอบกว่าที่จะตกลงกันได้และก็สำหรับดาวเสาร์ในราศีกุมก็จะส่งผลทำให้ชาวพฤษภมักจะมีความเครียดความกังวลใจในเรื่องของการทำงานเข้ามาเป็นระยะเอาล่ะหลัง 11 เมษายนเป็นต้นไปจะเป็นช่วงเวลาที่ภาระการงานของคุณจะเบาบางลงไปคนค้าคนขายคนทำธุรกิจจะเป็นช่วงเวลาที่ซื้อง่ายขายคล่องนะคะส่วนคนที่ทำงานประจำก็จะได้หยุดพักผ่อนยาวๆในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยและก็ด้วยอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนสุภะที่ยังเดินหน้าได้นั้นแม่หมอมองว่านะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวพฤษภมุ่งมั่นตั้งใจทำจะยังมีผลตอบรับที่ดีการค้าการลงทุนจะมีความรุ่งเรืองนะคะหรือถ้าหากคุณเป็นคนที่ทำงานประจำรับราชการช่วงนี้ก็จะมีเกียรติมีชื่อเสียงจะยังเป็นที่ยอมรับนับถือในวงกว้างอยู่นะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภในช่วงก่อนที่ดาวพุธจะย้ายราศีเนาะคือสักประมาณ10วันแรกของเดือนเมษายนนั้นชาวพฤษภก็ถือว่าอาจจะมีความวิตกกังวลใจในเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่พอสมควรนะคะหลายคนก็อาจจะมีข้อติดขัดมีความล่าช้าอยู่บ้างและตรงนี้คุณก็จะต้องบริหารจัดการกันให้ดี11 เมษายนค่ะดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งลาภะอีกครั้งและการโคจรรอบนี้ของดาวพุธจะไม่ถอยหลังอีกต่อไปส่งผลให้เงินทองโชคลาภของชาวพฤษภจะโดดเด่นขึ้นมาอีกครั้งใครที่รับโชครับทรัพย์กันมาแล้วนะคะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับกันอีกรอบเรียกว่าจะรวยแล้วรวยอีกนะคะแต่ถ้าใครนะคะที่ยังไม่ได้รับลาภผลเงินทองเหมือนคนอื่นคุณก็มีเกณฑ์จะได้เงินได้ทรัพย์ในช่วงนี้กันสักทีแล้วนะคะเอาล่ะชาวพฤษภเมษายนจะเป็นช่วงเวลาที่เงินทองจะหลั่งไหลโชคลาภจะไหลหลั่งเข้ามาจะเป็นช่วงที่คุณจะหาเงินได้ง่ายหาเงินได้เยอะและก็ยังโดดเด่นดวงดีกว่าใครเพราะว่าดาวพฤหัสบดีดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ก็ยังจะเกื้อหนุนให้คุณมีโอกาสจะมีลาภลอยเข้าสู่ตัวอยู่เสมอช่วงนี้ถือว่าจะไปทำอะไรก็สำเร็จง่ายแถมคุณนั้นก็ยังมีเซนส์ที่ดีนะคะในเรื่องของการเงินและผลประโยชน์บางท่านก็จะมีรายได้พิเศษเข้ามานะคะอาจจะได้เงินโบนัสเงินปันผลหรือได้ผลกำไรจากการค้าการลงทุนใครที่ทำธุรกิจนะคะต้องบอกค่ะว่าเมษายนจะเป็นจังหวะแห่งการกอบโกยอย่างแท้จริงนะคะเพราะเป็นช่วงที่พูดแล้วได้เงินง่ายนะคะบางท่านก็จะมีคนคอยอุปถัมภ์ทางการเงินนะคะอาจจะได้เงินได้ทรัพย์สินจากพี่น้องจากครอบครัวนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะชาวพฤษภคะคุณจะต้องระวังค่าใช้จ่ายที่แฝงมาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าสังคมเพราะว่าเมษายนนี้จะเป็นช่วงหน้าเทศกาลนะคะมันก็เลยอาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ดาวอังคารดาวคู่ครองของชาวพฤษภตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้จะโคจรอยู่ในภพสหัชชะค่ะก็ทำให้คนที่ยังโสดนะคะมีโอกาสที่เพื่อนฝูงคนใกล้ชิดจะแนะนำคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้รู้จักนะคะหรือก็อาจจะเป็นตัวเรานะคะที่จะไปแอบชอบเพื่อนแอบชอบคนใกล้ตัวก็ได้อย่างไรก็ตามนะคะดาวอังคารจะมีมาตรฐานที่อ่อนกำลังจึงแปลว่าคนที่เข้ามานั้นจะมีสิ่งที่ด้อยกว่าคุณนะคะเช่นอาจจะมีฐานะมีการศึกษาที่ต่ำกว่าหรือมักจะไม่ตรงตามสเปคที่คุณตั้งเอาไว้ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะพอดาวอังคารอ่อนกำลังก็แปลว่าแฟนจะเอื่อยเฉื่อยจะขี้เกียจจะขาดความกระตือรือร้นนะคะและในบางคู่อาจจะเป็นจังหวะที่แฟนจะติดเพื่อนติดสังคมจนไม่มีเวลาให้ยิ่งถ้าใครนะคะที่คุณมีแฟนเจ้าชู้ก็จะต้องสังเกตกันให้ดีเพราะว่ามีโอกาสที่แฟนจะไปแอบมีกิ๊กแอบมีคนอื่นและคนคนนั้นก็จะเข้ามาในรูปแบบของเพื่อนหรือว่าคนที่ทำงานด้วยกันประมาณนี้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังหลักๆในช่วงนี้เนาะชาวพฤษภคุณจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟฟ้าฟืนไฟภายในบ้านนะคะถ้าคุณจะต้องเดินทางไกลนะคะไม่อยู่บ้านหลายวันก็อย่าลืมสับสวิตช์ปิดแก๊สให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้านนะคะคือช่วงนี้ดาวอาทิตย์จะโคจรเป็นวินาศค่ะก็มีโอกาสที่ไฟจะไหม้บ้านแอร์จะเสียจะพังหรือว่าหม้อน้ำรถยนต์นะคะระบบความร้อนจะเสียจะพังก็ได้นอกจากนี้ชาวพฤษภคุณจะต้องระวังขโมยจะขึ้นบ้านด้วยนะคะและท่านใดค่ะที่คุณจะต้องเดินทางไกลจะต้องขับรถในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้แม่หมอก็ขอให้คุณใช้รถใช้ถนนด้วยความไม่ประมาทระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุกันด้วยนะคะ ในวันที่ดวงไม่ค่อยดีนะคะอาจจะไปทะเลาะกับคนใกล้ตัวจะได้แก่วันที่ 13 14 18 19 27 และวันที่ 28 เมษายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่1ถ้วย10ถ้วยและ7ดาบ เอาละค่ะชาวพฤษภคะสำหรับไพ่ใบแรกของคุณในเดือนนี้จะเป็นไพ่1ถ้วยนะคะก็แปลว่าเมษายนนี้ตัวของคุณมีเกณฑ์จะได้รับโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้าสู่ชีวิตซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะเป็นรายได้ใหม่เงินใหม่ข้าวของชิ้นใหญ่หรือในบางคนคุณกำลังจะได้เติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายโดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัวเพราะว่าไพ่ใบกลางของคุณจะเป็นไพ่10ถ้วยนะคะซึ่งก็จะหมายถึงความสำเร็จความสมหวังความสุขเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับบ้านหลายคนก็จะโดดเด่นดวงดีในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาอาจจะได้บ้านอาจจะได้รถเข้ามาหรือเราจะแปลว่าบรรยากาศภายในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคุณจะเต็มไปด้วยความสนุกสนานความคึกคักจะได้อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาก็ได้ค่ะ หรือเราจะแปลว่าชาวพฤษภกำลังจะได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จร่วมกับครอบครัวของคุณก็ได้ และสำหรับไพ่ใบสุดท้ายประจำเดือนเมษายนนี้จะเป็นไพ่7ดาบนะคะเอาล่ะชาวพฤษภถึงแม้ว่าคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอยู่มากนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็มีเช่นกัน เมษายนนี้คุณจะต้องระวังข้าวของจะสูญหาย การถูกขโมยของมีค่าต่างๆเอาล่ะถ้าใครนะคะที่จะต้องเดินทางไกลช่วงวันหยุดยาว จะต้องทิ้งบ้านไว้หลายวันนะคะ อย่าลืมล็อกประตูบ้านให้แน่นหนาหรือถ้าหากคุณนะคะได้ไปเล่นน้ำในช่วงสงกรานต์นะคะ ไปอยู่ในที่คนเยอะๆ ก็จะต้องระวังกระเป๋าสตางค์ระวังมือถือจะหล่นหาย หรือว่าจะถูกขโมยของมีค่าก็ได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ เอาล่ะยังไงแม่หมอรบกวนนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือว่าอาจจะช่วยเขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้นะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะกด Donate Super Thanks นะคะ หรือก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องของเรานะคะ เพื่อเป็นการเลี้ยงกาแฟแม่หมอก็ได้นะคะ เอาล่ะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเรามาโดยตลอดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ